สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศยามค่ำครับพี่น้อง ฟ้าครึ้มมาแล้ว ช่างก็เมือหมดแล้ว เนี่ย แดดก็บดแล้ว ก็ได้เวลาออกมาเล่นของน้องดุกดิกครับ หลังจากที่กินอาหารแลงแล้ว 4 โมง ก็ให้ออกมาเล่นเพื่อที่สิย่อย ขับถ่าย เป็นกิจวัตรประจำวันของเพิ่นครับ เบิ่งเพิ่นติ มี FC แนะนำว่าเป็นหยังคือบ่เอากระบะทรายมาให้น้องหัดขี้หัดเยี่ยว นี่ล่ะครับ ถ้าเอากระบะทรายไปใส่ก็สิจั่งซี้ล่ะ เคยเอาไปใส่ล่ะครับ โอ้ย เละตุ้มเปเลยพี่น้อง เขี่ยขวดอยู่จั่งซั้นล่ะ บ่ได้ว่าสิขี้สิเยี่ยวใส่เด้ มันเล่นอย่างเดียวครับ เนี่ย ว่าสิอัปเดตบ้านภายในให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งกะ มันสิไปแย่งคอนเทนต์ของช่างเพิ่น ให้ช่างเพิ่นถ่ายดีกว่าครับ บ่าวโทนก็สิถ่ายแค่นี้ล่ะ รอบนอก ถ่ายแค่รอบนอกให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับ รอบในก็เอาไว้ให้เป็นหน้าที่ของช่างเพิ่นเนาะครับเนาะ เอา ไปแล้วรถบัสหนังไทยครับพี่น้อง ปูนปูน เอาปูนปูนน่ะมันรถไฟ มันสิปูนปูนในรถบัส นี่ครับ หมวกกันน็อกใบเมื่อคืนนะ ที่ FC ถามมาเยอะเลย หมวกกันน็อกที่น้องอุ๋งอิ๋งใส่กินหมูกระทะครับ ป้องกันน้ำมันกระเด็นใส่ แล้วกะหมวกกันน็อกอันนี้ก็คือหมวกกันน็อกใบที่บ่าวโทนเอากระจกมันนี่ล่ะไปใส่ เพื่อที่สิป้องกันไอ้อันนี้ไหม ป้องกันหญ้ากระเด็นใส่นะครับ ใส่ป้องกันหญ้านั่นล่ะ ก็คือหมวกกันน็อกอันนี้แหละครับ ถอดเอากระจกมัน เวลาบ่มีแดดครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา เฮาก็ปล่อยพี่น้องสองสีแล้วออกมาเล่น ได้ยินเสียงรถบ่ได้ โด ปวด อาจารย์แอล จอมยุทธครับ จอมยุทธเพิ่นย้านรถ ดุกดิกเพิ่นเห็นจอมยุทธแล้วขี่รถมาเพิ่นแล่นว่าซั่น ตอนนี้ภายในก็คือช่องสร้างนะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านเพิ่นอัปเดตอยู่ครับ บ่าวโทนก็อัปเดตให้เบิ่งภายนอกแล้วครับ ถ้าสิให้อัปเดตหมดก็มัน เพิ่นก็สิไปถ่ายเอาอีหยังเนาะ ก็เพิ่นมาถ่ายของเพิ่นอยู่ซุมื้อ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลงนะ ก็แบ่งๆกันถ่ายครับพี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งในหลายๆช่อง ในหลายๆรูปแบบครับ บ่าวโทนก็สิอัปเดตแต่ภายนอกนี่ละ อันใดพออัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งช็อตต่อช็อตเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอ้า ไอ้เต้าดุกดิก ไอ้ติ๊กโดโด หยอกกันเข้าไป หยอกกันเข้าไปสองตัว เอา เอา โด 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 คือกัดน้องแนวนั้นล่ะโด <laughs> บักน้อยๆนี่ก็บ่เจ็บบ่อิหยังเลย เขากัดขนาดนั้นมึงเนี่ย นี่ล่ะพี่น้อง โดหยอกตูหลูแบบนี้ล่ะ ตูหลูก็เลยเป็นแผล เพราะว่าผิวตูหลูสิบางครับ บ่คือผิวดุกดิก ผิวดุกดิกสิหนา โดคาบนี่บ่มีแผล บ่มีพิษมีภัยดอกครับ เพิ่นม่วนเพิ่นพุ้นได๋พุ้น เบิ่ง เบิ่งติ พุ้น เบิ่ง พุ้น เบิ่ง โอ้ย สั่นติ แล่นตำนั่นตำนี่ ไอ้โดเริ่มหงุดหงิดแล้ว ไอ้โดเริ่มขี้คร้านเล่นนำแล้ว <laughs> ดุกดิก มานี่ ดุกดิก ดุกดิก มา มา ไอ้โดหนีแล้ว ไอ้โดหงุดหงิดโต คาบอีหยังมาอีก หึ คายออก คายออกเลย ตีเอาเลยนี่ ตี มานี่ ไป ปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เออ เอา เออ เอา เออ เอา นั่น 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 ฟ้าครึ้ม ฟ้าครึ้มฝนครับ เนี่ย อากาศดีแฮงพี่น้อง ยามมื้อแลงเบิ่งติล่ะ แนมเบิ่ง เดี๋ยวถ่ายคลิปนี้แล้วสิเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าก่อน ตัดไปให้แบ้ก่อน ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ที่ให้คำแนะนำเนาะเรื่องช่องของป้าวันครับ ที่แนะนำมาว่าให้รอ 32 มื้อครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้ 10 กว่ามื้อแล้วล่ะครับ ตั้งแต่มันมีปัญหาเรื่อง Google AdSense ครับ ที่บ่าวโทนสมัคร AdSense ใหม่ แล้ว AdSense นี่ใช้บ่ได้ ก็ต้องรอ 32 มื้อ อาจสิมาใช้ AdSense ของบ่าวโทนบ่หรือจั่งใด มันใช้ได้บ่ครับ แต่ถ้าสมัคร AdSense ใหม่มันก็ต้องลบ AdSense เก่าของแม่ทิ้ง มันก็ได้อยู่ครับ แม่นอยู่ เดี๋ยวรอก่อน รอให้ครบ 32 มื้อก่อน ได้เวลาเล่นเมื่อยๆ ก็มานอนแช่ทรายจั่งซี้แหละครับ ดุกดิก ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ให้กำลังใจทีมงานหลังบ้านครับ ช่องป้าวันแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ช่องบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดครับพี่น้อง ทีมงานหลังบ้านของเฮาครับ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ให้การสนับสนุนเนาะครับเนาะ เบิ่งโฆษณา บ่กดข้ามโฆษณาครับ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่หมุนครับ แอดเฟซบ่าวโทนมาครับ ชายอิสระ วงเล็บหนองคูซิตี้ครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปวิดีโอครับ ถ้าเกิดว่าหาเฟซบ่เจอเนาะครับเนาะ ค้นหาบ่เจอ ชายอิสระ เป็นรูปน้องดุกดิกครับ รูปโปรไฟล์เป็นรูปน้องดุกดิกนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ